สาวเห็นป้าเอาโทรศัพท์มาขาย 60 บาท บอกจะเอาเงินกลับไปหาญาติ สุดท้ายโป๊ะแตก นี่มันคนดังนี่หว่า
เอาไปไหนครับ ไปไหนครับ คนสวย ไปไหนอะ เดินหนีทำไม เดินหนีทำไมครับ
ถ่ายเอาป้าทำไมอะลูก
อ๋อ เผื่อมีคนมาช่วยเหลือไงครับ ผมช่วยเหลือไม่ได้ เผื่อมีสังคมเขาช่วยเหลือ จะเดินหนีทำไมครับ
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทำเอาโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก หลังจากมีผู้ที่ใช้ TikTok รายหนึ่ง ได้โพสต์เล่าเหตุการณ์หลังคุณป้ารายหนึ่ง ได้นำโทรศัพท์มาขายให้ ขณะที่เจ้าของโพสต์กำลังนั่งทานข้าวกันอยู่ ป้าบอกขายแค่ 60 บาท จะเอาเงินกลับไปหาญาติ แต่งานนี้เจอถ่ายคลิปเก็บไว้ ก็ว่าหน้าคุ้นๆ คนดังใน TikTok นี่เอง ก็ป้าแกเล่นขายให้ทุกคน ใช้มุกนี้ตลอด คล้ายๆ เด็กขายถั่ว พอเจ้าของโพสต์จะถ่ายคลิปก็รีบเอามือปิดไว้ ก่อนที่จะเริ่มเดินหนีออกไป โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่า ตกใจไม่คิดว่าจะเจอกับตัว ตัวตึงใน TikTok แล้วก็ยังมีข้อความในภาพระบุอีกว่า ป้าขายโทรศัพท์มาขายตอนเรากินข้าวข้างทางที่เขตสายไหม ซึ่งหลังเรื่องราวได้เผยแพร่ออกไป ทำให้มีชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น หนูเคยเจอเหมือนกันค่ะที่แจ้งวัฒนะ ป้าบอกขายโทรศัพท์ 60 บาท ป้าจะไปหาญาติ ญาติอยู่บางนา นี่ก็หลายปีแล้ว ยังไม่ถึงบางนาอีกเหรอคะ ไปบางนาจ้า โทรศัพท์เครื่อง 60 บาท ช่วยป้าหน่อย ว่าซั่น เคยเจอมาขายที่เซเว่นเลยให้ไป 100 ไม่เอาโทรศัพท์ คิดว่าเดือดร้อนจริงเลยช่วย เคยเจอแล้วป้าคนเนี้ย ขายหน้าเซเว่นลาดพร้าว 60 ถึง 70 ก็เอา ให้ไป 100 วันต่อมาก็ยังเจออีก ลองซื้อไว้ดูนะคะ ดูว่ารอบหน้าจะมีมือถือมาขายอีกไหม บอกป้าย้ายที่บ้างเถอะ คนจำได้เยอะแล้วนะคะ เป็นต้น ขอขอบคุณสยามนิวส์ สนใจติดต่อลงโฆษณาได้ที่ Line ID วินัย 182549 หรือส่งทางอีเมล twsofficial182549@gmail.com